หาหรือยัง
วันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่ง เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง อี พี ที่หนึ่ง วันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ที่แปดหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูสิ วันนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์ วันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี หนึ่ง มีใครวิ่งมาหนึ่งคน จ๊ะเอ๋ โอ้โห
มาว่าจะรอดไหม
เอ่อ
ลูกสาวคนสวยของแม่นี่เอง
พ่อต้องหาหนามมากันนะ หนูไม่รับประกัน
เดี๋ยวเรามารอดูรอชมแปลงผักแปลงนี้ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ตอนนี้ อี พี ที่หนึ่ง ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง
อืม
YouTube ของเรานะคะ
นะคะนะคะ
<laughs>
มะม่วงมันจะออกตอนไหน
แต่มันก็ออกนี่นะ เยอะมากเลยเดี๋ยวให้เอาดอกมาโอ้ดูดอกมะม่วงก่อน
บอก เดี๋ยวก็มีมดมาอีกทีนี้
ขอบอก ดอกมะม่วงคือแบบว่าบางมากปีนี้
อย่าบอกว่าพ่อเด็ดลูกมะนาวหมดแล้ว
มีลูกไหม นี่คือสวนหลังบ้านของเรา
ตาว่าพ่อทำอย่างนี้มันจะอยู่
จัดสรรพื้นที่ เป็นการจัดสรรพื้นที่แบ่ง
หนูว่ามันแง้ได้นะ
โอ้โห
มา
มันแง้จริงๆนะอีกอ่ะ
ปลูกผักสวนครัว อันนี้ต้นอะไรนะ
ถ้ามันแงะได้แล้วพ่อเลิกเรียกมันเป็นหมาเลย
อันนี้ต้นอะไร
โอ้ยกยังหนัก
ฮะ
ฮะ
มะกรูดเหรอ มีมะกรูดมีมะนาว
มะนาว อันนี้มะละเลย
ฮะ
มาอะไร
ฮะ
มาอะไรวะ
มีด้วยเหรอ
แตงเหรอ
ขอดูหน่อยสิ
ตำลึงเหรอ
อ๋อ ลูกตำลึงอันนั้นน่ะ แล้วก็มีอะไรนะพ่อ อันนั้นน่ะ อันนี้มีชะอม
พริกด้วย
อะไรนะ ใบอะไรนะพ่อ
ใบบัวบก
ใบบัวบก
แก้อกหักให้ให้วัยรุ่นอกหัก
ใบบัวบกนะคะ นี่เลย นี่นะบ้านเราก็ปลูก
พริกแห้ง
นี่ มีพริกด้วย
โหต้นหอมใหญ่จัง
นี่ มีต้นหอม แล้วก็ตอนนี้ผักชีก็กำลังขึ้น เพราะในกระบะนี้อะไร
ฉี่
ผักชี โอเค โอเค อันนี้ อี พี ที่หนึ่ง เดี๋ยวเรา เราดูทุกๆวัน เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกๆวันนะคะ นี่เลย อันนี้คือสวนหลังบ้านนะคะ อันนี้เป็นโซนพืชผักสวนครัวกินได้ นี่ค่ะ ผักสวนครัว
รีบเขาหมด
นี่
มันกินข้าวอยู่รอก่อน
มีผักชี มีนั่นด้วยเหรอ อะไรนะพ่อ อ่า อะไรนะ ข้างหลังพ่อนั้นเรียกว่าอะไรนะ ตะไคร้ ใบกะเพรา
เอา ผักบุ้ง
มีผักบุ้ง มีโหระพาด้วยใช่ไหม
เนี่ย
มีโหระพา นี่เห็นไหม ปลูกไปเรื่อยๆ แทบ แทบจะบอกได้ว่าปลูก สิ่งที่ปลูกคือสิ่งที่เราใช้ สิ่งที่ปลูกคือสิ่งที่เรากินนั่นเอง นี่เลยนะคะ อันนี้ก็บริเวณบ้านของเรา อันนี้จะเป็นโซนหลังบ้านนะ อีกหนึ่งโซน อีกหนึ่งมุมนะคะ นี่เลย
ศัตรูพืชระดับหนึ่งคืออีเมล
<laughs> ความรู้ใหม่ล่าสุด ศัตรูพืช มีสี่ขา อะไรเอ่ย ศัตรูพืชของบ้านนี้มีสี่ขาขนเยอะๆ นี่แหละคือศัตรูพืชของบ้านหลังนี้ค่ะ
นอถั่วมันแงะอีกได้
นี่
มีเม็ดอ่ะ
เห็นไหม เห็นไหมคะ อันนั้นเป็นฉายา ให้ทายกันว่าเป็นสัตว์ชนิดใด คอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยจ้ะ มาทายกันว่านะคะ สัตว์ชนิดนี้คือสัตว์อะไรนะคะ ที่เราพูดถึงกันอยู่เมื่อสักครู่นะคะ ที่บอกว่าเป็นศัตรูพืชนะคะ ตัวฉกาจฉกรรจ์
ของบ้านนี้
มีทั้งหมดเฉพาะบ้านนี้
เฉพาะบ้านนี้
<laughs> อ่า พูด พูดถึงแค่เฉพาะบ้านเราอย่างเดียว พูดถึงเฉพาะบ้านเราอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ อะไรเอ่ย มีสี่ขา ขนเยอะมาก นะคะ มีฉายาว่าคุณเม็ดนะคะ อ่า เดี๋ยวมารอมาดูมาชมนะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาอัปเดตกันทุกๆวันตอนนี้ อี พี หนึ่งค่ะ เอามีการมาเฉลยอีก เอา
เร็ว
คอมเมนต์ใต้โพสต์มาก่อน เร็ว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 คอมเมนต์ใต้โพสต์ตอนนี้เร็ว ให้ทายว่าตัวอะไรมา มาดู หนึ่ง สอง สาม มา
นู่นพ่อลองดู
วัชพืชตัวฉกาจมาแล้ว นี่
เข้าไปดูเร็วเอ้า มันไม่กล้า
อ่า หนีไปแล้วนะคะอ้าวคอมเมนต์ใต้โพสต์
มันกลัว
คอมเมนต์ใต้โพสต์ตอนนี้ว่า วัชพืชตัวฉกาจของบ้านเรานะคะ คือตัวอะไรจ้า นี่เลยนะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง อีกหนึ่งมุมนะคะ เขากำลังทำอะไร
เพิ่มอีกกระบะเลย
อ๋อ
นี่ตัวดินให้แล้ว
โอ้ ได้ดินมาแล้ว ทีนี้ก็ดินใส่กระบะนะคะ เตรียมเพาะปลูก อันนี้กระบะนี้พ่อจะปลูกอะไรคะ
ยังนึกไม่ออกจะทำให้ก่อน
พ่อจะลงอะไร โอเค เตรียมดินไว้ก่อนเนาะ โอเค
แล้วก็จะมี ปุ๋ย
ปุ๋ยอะไรพ่อ
มีขี้หมู
ปุ๋ยคอกนะคะ คือปุ๋ยขี้หมูนั่นเองที่เราเลือกใช้ แล้วแต่ช่วงเนาะ
อืม
นี่
บางทีก็ขี้ควาย
นี่เลย ทีก็เป็นขี้วัวเนาะ
ช่วงนี้ขี้หมู
เตรียมดินมาก่อน เตรียมไว้ เตรียมไว้ สักพักวัชพืชก็มาคุย วัชพืชตัวฉกาจ โอเค อ่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่รับดูรับชมนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ วิถีสุขนิยมของพวกเรานะคะ นี่เลยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นมุมมุมหนึ่งเนาะอันนี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวมารอนะคะ รอชมผลงานเนาะผลผลิตว่าจะมีอะไรนะคะ เจริญงอกงามเจริญเติบโตขึ้นอีกบ้างนะคะ ก็ฝากด้วยละกันเนาะฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเนาะนี่เลยค่ะเป็นวิถีชีวิตจริงๆ อันนี้คือวิถีชีวิตจริงๆนะคะ ของเรานะคะที่เราจัดที่เราทำที่เราทำทั้งหมดเป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ นอกเหนือจากการออกไปทำงานนะคะ ที่ร้านนะคะ ก็จำหน่ายผ้าไทยใช่ไหมล่ะ ก็จำหน่ายผ้าไทยนะคะ ก็ที่ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยก็ค่ะฝากเข้าไปกดติดตามทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วย รวมไปถึงนะคะ นี่แหละค่ะ รับชมนะคะ วิถีชีวิตนะคะ แบบเรียวๆนะคะ ของพวกเรานะคะ ครอบครัวของเราคุณลูกค้าค่ะนี่แหละค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะอยู่ในเมืองค่ะอยู่ในเมืองนะคะนี่แหละอยู่ไม่ไกลจากร้านนะคะ ถ้าใครจะมาช้อปปิ้งที่ร้านก็แวะมาได้เลย โทรเข้ามาได้เลยต่อให้ร้านปิดเราก็สามารถไปเปิดให้ได้ ขอเพียงแค่คุณลูกค้านะคะ รีบแล้วก็จำเป็นต้องใช้สินค้านะคะ ของขวัญของฝากนะคะ ก็สามารถบอกได้เลยหรือว่านะคะ อยากซื้ออยากช็อปอะไรก็นะ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ นี่เลยนะคะนี่เลยนะคะก็อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ วันนี้อากาศดีด้วย วันนี้ที่บ้านอากาศเย็นสบายขอบคุณค่ะ